สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์ผลงานและ ความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัตนัท อัศกุลโกวิทนะคะ ในวันนี้ เราก็ ยกตัวอย่างกันมาหลายวันแล้วนะ เรื่อง ห้องอาหารและโต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็แนะนำเคล็ดที่ทำให้ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านด้วยนะคะ
นั่นนะก็เพื่อให้สอดคล้องกับกิจกรรมหรือว่า โปรแกรมที่เราจะมีนะนี่ใครไปเห็นโพสต์ใน Facebook นะ เราขึ้นป้ายไว้ จัดบ้านให้ปังรับยุค9นะครับเป็นคอร์สฮวงจุ้ยเร่งรัดวันที่ 22-23 มิถุนายนนะครับ 2 วัน 1 คืน ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ เป็นการทำฮวงจุ้ยแบบเร่งด่วนเลยนะคือสอนแบบทำเลย ไม่ต้องมีวิชาการเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องเข้าใจพื้นฐานนะเราก็จะสอนพื้นฐานนั่นแหละถ้าไม่เข้าใจพื้นฐานก็ทำลำบาก แต่ว่าจะเน้นไปที่การจัดแล้วก็การวางรูปแบบในฮวงจุ้ยแต่ละจุดของบ้านนะครับก็เอาแบบว่า กลับไปแล้วไปทำได้เลยเหมือนกับที่เราเกริ่นมาสัก 2-3 ตอนที่ผ่านมาว่าการที่จะจัดโต๊ะอาหารจัดยังไงทำยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยววันนี้ก็มีตัวอย่างหนึ่งนะครับห้องที่สำคัญที่สุดอีกห้องหนึ่งในบ้านนะครับ ก็คือห้องรับแขก
ห้องโถงหรือห้องรับแขกนะคะ
ห้อง
ก็ท่านอาจารย์เขียนไว้ในเกร็ดฮวงจุ้ยที่สำคัญเล่ม 4 นะเผื่อใครจะต้องการไปอ่านเพิ่มเติมนะคะลักษณะของห้องโถงหรือห้องรับแขกที่ดีข้อแรกเลยควรเป็นห้องที่อยู่ส่วนหน้าของบ้านและเป็นห้องที่อยู่ใกล้กับประตูหน้ามากที่สุดนะคะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีเลยนะห้องรับแขกส่วนใหญ่แล้วจะใช้โถงหน้านะคะทำเป็นโซนรับแขกไปด้วยเลย แล้วก็ข้อ2นะคะควรเป็นห้องที่มีความสะอาด สว่างมีการระบายอากาศที่ดีมีพื้นที่มากพอ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตามสมควรมีการตกแต่งให้ดูดีและสวยงามนะคะ ข้อต่อมาคือ ข้อ3ควรเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นๆภายในบ้านเพราะเป็นห้องอเนกประสงค์และเป็นห้องศูนย์รวมที่ทุกคนใช้ อันนี้อาจจะหมายถึงว่าห้องโถงห้องรับแขก ก็รวมไปถึงเป็นห้องนั่งเล่นด้วยนะคะเป็นห้องที่ทุกคนภายในบ้านจะมารวมตัวกันแต่ว่าสมัยนี้นะที่เห็นจะใหญ่กว่าห้องรับแขกในส่วนใหญ่จะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนที่เราเรียกกันว่า master bedroom นะส่วนใหญ่จะใหญ่กว่ามากทีเดียวนะคะบางบ้านนี่ก็ใหญ่กว่าตั้ง2เท่าเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะก่อให้เกิดผลเสียเช่นเดียวกันนะคะ
ห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้านต้องเป็นห้องรับแขกนะครับ
ค่ะ
งั้นห้องอื่นที่ใหญ่กว่าโดยเฉพาะห้องนอนนะครับถ้าห้องนอนใหญ่มาก จะทำให้เป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูง หรือพูดนัยยะที่ไม่ดีก็คือเป็นคนเห็นแก่ตัว
อืม
คือจะคิดถึงแต่ตัวเองก่อน
อืม
คิดถึงคนอื่นเสมอนะครับ
ค่ะ
ก็สังเกต ชีวิตสังคมปัจจุบันเนี่ยนะเวลาเราไปไหนหรือว่าคนส่วนใหญ่ทำอะไรมักจะเลือก
อืม
มองในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการมากกว่าคนอื่นอันนี้ก็คือลักษณะของการที่อยู่ห้องพักหรือว่าห้องนอนที่ใหญ่เกินไป
ค่ะ แต่ถ้าห้องรับแขกใหญ่เกินไปนะคะ เช่นใหญ่กว่าห้องนอนถึง2เท่า3เท่าแบบนี้นะคะก็จะเป็นนัยยะที่ทำให้คนในบ้านเนี่ย ใส่ใจกับข้างนอกมากกว่าใช้เวลากับสังคมข้างนอกมากกว่านะคะแล้วก็ไม่ค่อยสนใจคนในบ้านเพราะฉะนั้น
อืม
ใดๆก็ตามในความสมดุลสำคัญที่สุดนะคะ
อืม
ข้อ4ควรมีพื้นที่กว้างขวางพอในการสัญจรไปสู่ห้องอื่นๆและมีการใช้เครื่องเรือนที่ได้สมดุลไม่มากหรือน้อยเกินไปพูดในกรณีก็แปลว่าห้องรับแขกอยู่หน้าบ้านแล้วล่ะนะคะเป็นห้องแรกที่อยู่หน้าบ้านแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านอื่นห้องโถงที่ใช้ห้องรับแขกที่ใช้รับแขกเนี่ย เจอเข้ามาเจอเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะกลางนะคะเพราะว่าด้านหนึ่งก็จะ
อืม
ตั้งวางโทรทัศน์ไว้นะคะอีกด้านหนึ่งก็จะตั้งวางโซฟาที่นั่งดูแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็อาจจะมีโต๊ะเตี้ยนะคะโต๊ะกลางไว้ซึ่งลักษณะเช่นนี้เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเขากีดขวางเส้นทางเดินหรือเปล่านะคะหรือว่าเหลี่ยมมุมเหลี่ยมโต๊ะเหลี่ยมตู้เนี่ย
อืม
ไปเป็นตัวที่พิฆาตประตูหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ในการวางก็ต้องจัดกันอีกทีหนึ่ง
อืม นะ นี่ก็ไปเรียนเพิ่มเติมในคอร์สเร่งรัดนะครับเราก็จะได้มา
ค่ะ
มีมุมมองมากยิ่งขึ้นว่าจะจัดจะวางเฟอร์นิเจอร์อย่างไรนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นทีวีเองก็มีปัญหาในการจัดวางเหมือนกันเพราะว่าถ้าในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานจอทีวีเองก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับกระจกเงา
ค่ะ
นะก็จะทำให้มีผลกระทบกับเรื่องการเคลื่อนที่ของพลังด้วยเช่นกัน
ข้อ5นะคะเครื่องเรือนที่ใช้ควรมีความเรียบง่ายและเหมาะสมกับฐานะ
อืม
ว่ากันว่าเครื่องเรือนที่หรูหราเกินไปนะคะจะทำให้กลายเป็นคนที่มีนิสัยฟุ่มเฟือยนะคะ
อืม แล้วถ้าไม่มีเครื่องเรือนเลยก็ไม่ได้อีกนะครับ
ก็เหมือนยากจนอีก
ถูกครับ
ค่ะ
ในทางฮวงจุ้ยคือถ้าเป็นบ้านโล่งๆไม่มีอะไรเลยก็ผิดนะครับ
ก็ดูแล้วเหมือนคนอัตคัด
ก็ อืมไม่ได้ก็ต้องทำให้มันอยู่ในสมดุลที่ถูกต้องอืม
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะจำได้ว่าอาจารย์เนี่ยเคยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างในบ้านเนี่ยมันหรูหราไปหมดนะคะ
อืม
เอาง่ายๆแล้วกันเหมือนพระราชวังในยุโรป
อืมอืม
จะทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเกิดอาการฟุ้งซ่านคิดมากนะคะแล้วก็ สามารถจะกลายเป็นจิตประสาทได้เลยนะคะถ้ามันหรูหราแล้วก็มันเยอะรายละเอียดมันเยอะเกินไป
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่ามันความเป็นหยางมันมากเกินไปก็ได้นะ
อืมอืม
ข้อ6นะคะโคมไฟต่างๆที่ใช้ควรเป็นแบบทรงกลมและมีความสว่างพอเพียงนะคะเหตุผลเพราะว่าทรงกลมหมายถึงความสมบูรณ์พร้อมความสว่างที่พอเพียงจะช่วยสร้างและกระจายพลังหยางซึ่งเป็นพลังมงคลให้เข้าไปสู่กระจายไปสู่พื้นที่อื่นๆให้ทั่วๆกัน
อ่า นะครับก็ห้องโถงบอกแล้วว่าเป็นตัวแทนเป็นห้องกลางอะนะ
ค่ะ
นั้นพลังมันต้องผ่านห้องโถงมาก่อนถึงจะไปรวมกันที่จุดกลางบ้านได้
อืม
ดังนั้นถ้าเส้นทางนี้ในการจัดวางในการจัดเรียงในการ วางแผนใดๆก็ตามเนี่ยถ้ามันไม่เรียบร้อย มันก็จะมีผลทำให้การเคลื่อนที่ของพลังติดขัดแล้วก็เป็นผลกระทบกับภาพรวมทั้งหมดของบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราจึงถือว่าห้องโถงเนี่ยกับประตูหน้าเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมโยงกันแล้วก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด ในการที่จะต้องถูกจัดการแล้วก็ถูกบริหาร
ค่ะข้อ7ฝ้าเพดานของห้องนี้ควรมีความสูงพอเหมาะ หากสูงเกินไปจะทำให้เกิด ความหากสูงเกินไป
อืม
ก็จะทำให้เกิดความไม่มั่นคงนะคะ
ใช่เพราะว่าพลังมันจะลอยขึ้นไปข้างบนนะครับอย่างพวกที่เป็นพื้นที่เป็น high ceiling นะครับหรือเดี๋ยวนี้เขาเน้นสวยเนี่ยหรือว่าเขาเน้นโปร่งเนี่ยเขาก็จะมี
โปร่ง
ถ้าแบบนี้ถ้ามีแล้วมันแก้ไขได้โดยการติดโคมไฟ chandelier หรือว่าโคมไฟคริสตัลให้มัน กดพลังลงมาอย่างนี้ก็พอทำได้นะครับไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ได้เลยมันก็มีวิธีการแต่ถ้าจะปล่อยให้เป็นห้องโล่งๆเลยเหมือนตึกแถวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ที่มีชั้นลอยแล้วพอเข้าไปแล้วมันเป็นลานเป็นห้องโล่งๆไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ดีพลังมันก็จะทำให้การเติมเต็มของพลังช้าแล้วก็ล่องลอย
ค่ะ
ควบคุมอะไรยาก
หากว่าต่ำเกินไปนะคะก็จะทำให้พลังถูกกดขี่นะคะ
อ่า กรณีนี้จะเกิ
ลักษณะ
ดขึ้นได้กับบ้านที่ถมเพิ่ม ถนนสูงขึ้นมาแล้วแล้วก็ถมตัวบ้านให้มันสูงไล่กับถนนไม่ให้บ้านมันต่ำลง เพราะฉะนั้นเราเคยไปเจอก็คือพอถมมาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น สูงแค่ประมาณ2 เมตรอ่ะ
บางคนเนี่ยอาจจะถามว่าความสูงที่เหมาะสมคือเท่าไหร่นะคะ
อืม
ตามท่านอาจารย์ก็เขียนอธิบายไว้แล้วว่าความสูงจากพื้นถึงเพดาน มากกว่า10ฟุตถือว่าสูงเกินไปนะคะต่ำกว่า8ฟุตถือว่าต่ำเกินไป
อืม อืม
ระยะที่เหมาะสมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ2เมตร50
10 ฟุตนี่คือประมาณ3 เมตรนะ3 เมตรกว่าๆนิดๆไม่เกิน8
ใช่ค่ะ
ฟุตก็คือ ต่ำกว่า3ฟุตลงมาประมาณสัก2.50 เมตรเนี่ยก็ถือว่าอึดอัดแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับทำให้การเคลื่อนที่ของพลังเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก
จะทำให้ผู้คนในบ้านเกิดความกดดันโดยไม่รู้ตัวนะคะแล้วก็เกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน ข้อ8นะคะบนฝ้าเพดานไม่ควรมีคานโผล่ยื่นออกมาถือเป็นข้อห้ามและเป็นอัปมงคลอย่างมากสำหรับห้องโถงหรือห้องรับแขกสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ยกเว้นแต่เป็นบ้านไทยนะครับที่
อืม
ก่อ2ชั้นขึ้นมา
แล้วก็
แล้วก็ไม่ได้ทำการทำฝ้าหรือว่ามันไม่สามารถทำฝ้าได้เพราะถ้าทำฝ้ามันจะยิ่งตื้นมันจะยิ่งกดต่ำเข้าไปใหญ่เลยเขาก็เลยปล่อยไว้โล่งๆแต่การแก้ไขแบบนี้เราสามารถทำได้โดยการทาสีให้เป็นสีอ่อนนะครับแล้วก็ มันจะทำให้ดูสว่างมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดภาวะของการถูกกดต่ำลงไปได้ อันนี้เป็นความรู้ที่เป็นพื้นฐานเราสามารถหาเรียนรู้ได้จากหนังสือที่ท่านอาจารย์เขียนไว้นะครับซึ่งมีเยอะแยะเลยประมาณ12เล่มแล้วก็มันอยู่กระจัดกระจายกันทุกเล่มนั่นแหละมีคำแนะนำเกี่ยวกับห้องต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเอามารวบรวมแล้วก็จัดเป็นคอร์สสัมมนาให้เนี่ยโดยการที่รวบรวมหนังสือทั้งหมดแล้วก็แยกเป็นหมวดหมู่แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการ
ค่ะ
เดินทางตรวจฮวงจุ้ยกับท่านอาจารย์มาเป็น10กว่าปีเนี่ย มาจัดแล้วก็มาแนะนำในรูปแบบของการจัดบ้านให้นะครับ
อืม
โดยทั้งนี้เราก็ต้องมีหลักอิงนะเราก็จะอิงกับบ้านฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์จัดไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเสือบ้านวัวนะเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็มีการเปรียบเทียบจะได้เข้าใจ ในภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ
22-23 มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มีโอกาสไปเรียนกันนะครับไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานความรู้ทางฮวงจุ้ยหรือไม่ก็ตามนะครับสามารถเรียนรู้แล้วสามารถนำกลับไปใช้ได้เลย เนี่ยที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะเรียนแบบง่ายๆเรียนแบบเอาไปใช้ได้เลย เรียนแบบไม่ต้องเป็นวิชาการมากเนี่ยคือคอร์สที่ดีไซน์หรือว่าออกแบบมาให้กับ ทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนรู้แล้วก็นำฮวงจุ้ยไปจัดไว้ได้เลย
อืม
ย้อนไปอีกเรื่องนึงเรื่องของห้องโถงนะครับหรือว่าห้องรับแขกเนี่ย
ค่ะ
ในทางจิตวิทยานะอันนี้มันก็สอดคล้องกับที่ท่านอาจารย์บอกเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ห้องใดๆก็ตามที่เป็นห้องที่สามารถใช้ร่วมกันได้ทุกคนในบ้านนะครับถ้าห้องนั้นสกปรกรกไม่เป็นระเบียบจะทำให้คนในบ้านมีปัญหาขัดแย้งกัน
อืม
เพราะว่าต่างเพ่งโทษกันและกัน
อืม
นะครับก็คืออ่ะทำเพราะเธอไม่เก็บเพราะฉันไม่เก็บ เพราะไม่ช่วยกันเก็บอ่ะมันก็จะทำให้ต่างคนก็ต่างโทษกันไปโทษกันมานะครับ ก็เลยกลายเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ในบ้านเพราะฉะนั้นห้องโถงเนี่ยจึงเป็นห้องที่สำคัญมากๆนะ เราไปเรียนรู้กันแล้วก็จะได้จัดห้องโถงให้มันถูกต้องนะครับ ติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะตอนนี้เปลี่ยนเป็นอินเตอร์นะชื่อเป็นอินเตอร์ก็คือ Wonder Mountain
รีสอร์ท
Resort นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อที่พวกเราคุ้นชินกันก็ยังใช้ชื่อเหมือนเดิมนะครับรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา ติดต่อไปได้นะครับ จองสำรองห้องพักหรือว่าสำรอง ลงคอร์สไว้ได้นะครับ ก่อนหน้าที่จะเรียนเร่งรัดนะครับ1วันมีการฝึกวิชานะครับยังไงสนใจก็สอบถามน้องๆที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยได้
ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ